ต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับวันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารในส่วนของตลาดคริปโตกันแล้วนะครับวันนี้ก็มีข่าวดีโดยภาพรวมของตลาดคริปโตมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับกองทุนบริหารความเสี่ยงระดับโลกครับหันมาลงทุนเงินก้อนโตในตลาดดิจิตอลแล้วนะก็อาจจะเป็นข่าวดีครับในส่วนของ Man Group Limited นะครับได้วางแผนที่จะเปิดตัวกองทุนบริหารความเสี่ยงท่ามกลางการล่มสลายของกระดานเทรด FTX เนาะก็นะครับในส่วนของการที่นะครับตลาดคริปโตสูญเสียมูลค่าจากคุณ กระดานเทรด FTX นะก็เมื่อก่อนที่ตลาดคริปโตเนี่ยมีมูลค่าอยู่ประมาณสัก1 ล้านล้านนะครับตอนนี้ก็ตกมาอยู่ที่ประมาณ8แสนล้านแล้วก็หายไปประมาณ2แสนล้านประมาณนั้นก็ทำให้ในส่วนของ Market Cap ของตลาดคริปโตเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับนะครับผลกระทบพอสมควรจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับโดยนะครับในส่วนของ Man Group นะฮะนี่เขาก็เป็นบริษัทนะที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะโดย Man Group เนี่ยเขาเป็นกลุ่มบริษัทที่บริหารสินทรัพย์เกือบนะ1แสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียวซึ่งนะครับนอกจากนี้เขายังจดนะครับทะเบียนอยู่ในส่วนของหลักทรัพย์ของลอนดอนด้วยนะอันนี้ก็ต้องคอยดูว่าเจ้าใหญ่นี้เขาเข้ามาแล้วเจ้าใหญ่อื่นจะเข้ามาบ้างหรือเปล่าเนาะอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าตลาดคริปโตเนี่ยกำลังเรียกนะครับในส่วนของนักลงทุนรายใหญ่ๆเข้ามาเพื่อเอาเงินเข้ามาเติมในส่วนของตลาดคริปโตให้กลับขึ้นไปที่ประมาณ1ล้านล้านเมื่อครั้งในอดีตได้ถ้าเกิดกลับไปตรงนั้นได้นั่นหมายความว่าคริปโตก็มีโอกาสที่จะเดินต่อไปได้นะครับซึ่งในส่วนของมันไม่ใช่แค่ในส่วนของ Man Group เท่านั้นนะ JP Morgan ในส่วนของ BlackRock เขาก็มีการลงทุนอยู่เหมือนกันนะครับแต่อาจที่จะยังไม่ได้ใส่สุดติ่งประมาณนั้นแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าตอนนี้นะครับ สถาบันหรือว่านักลงทุนเจ้าใหญ่เขาเริ่มหันมาแล้วอาจจะมีข่าวดีหลังจากนี้ก็ได้ว่าจะมีคนอื่นตามสมทบมาอีกทีหนึ่งประมาณนั้นครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเล่าสู่กันฟังนะโดยผู้ก่อตั้ง Ethereum ขอให้ผู้ติดตามเลิกขอเงินเขานะครับโดยในส่วนของวิตริตเนี่ยเขาก็ได้โพสใน Twitter ว่าผู้ติดตามเนี่ยเลิกที่ขอเงินเขาในผ่านส่วนของคอมเมนต์หรือว่าในส่วนของข้อความได้แล้วนะเพราะว่าเขาลำบากใจนะที่จะต้องปฏิเสธเนาะซึ่งมีคนเขาไปขอเงินเขา หลายคนมากนะซึ่งเขาก็ ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเนาะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอ้โหไม่รู้จะเหมือนกับแบบ มีคนมาขอเงินเราอะไรเงี้ยเราก็ ค่อนข้างที่จะปฏิเสธยากเนาะเพราะว่าเหมือนกับเฮ้ยคุณรวยแล้วคุณให้นี่ก็ไปตกเหมือนของกรณีอีลอนมัสก์เลยนะครับที่มีคนบอกว่าถ้าอีลอนมัสก์เนี่ยไม่เอาเงินไปซื้อ Twitter ไม่เอาเงินไปทำ SpaceX เลยเนี่ยรวยที่สุดในโลกอยู่แล้วเนี่ยเอาเงินนะที่เขามีเนี่ยมาแจกทุกคนในโลกนี้ทุกคนในโลกก็จะมีเงินแบบใช้กันแบบไม่มีใครจนอะไรประมาณนั้นซึ่ง ก็มีใครหลายคอมเมนต์นะครับเขาไปบอกว่าแล้วทำไมอีลอนมัสก์ต้องแจกในเมื่อเขาเป็นคนหาเงินนั้นมาเองได้ทำไมมหาเศรษฐีต้องแจกเงินในเมื่อ ตอนที่เขาไม่ได้รวยเนี่ยก็ไม่ได้มีใครไปช่วยเขาแต่ตอนนี้เขาช่วยตัวเองจนเขารวยแล้วทำไมเขาต้องไปช่วยคนอื่นทั้งที่เขาช่วยคนอื่นน่ะในความสามารถที่เขาสามารถช่วยได้ในเรื่องอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาทรัพย์สินของเขาไปจ่ายให้คนอื่นแน่นอนครับว่าเงินของอีลอนมัสก์เนี่ยสามารถที่จะช่วยผู้อื่นได้จริงครับแต่หลังจากที่เขาช่วยไปสมมติว่าตกไปคนอยู่ในที่ละประมาณ5ดอลลาร์ใช่ไหมคนทั้งโลกเนี่ยประมาณ5ดอลลาร์นะครับก็ ถ้าหมดเงินที่เขาแจกหมดแล้วจะทำยังไงต่ออีลอน มัสก์ต้องไปหาเงินมาอีกเหรอเพื่อที่จะเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกอีกครั้งหนึ่งแล้วเอาเงินมาแจกอีกรอบอย่างนี้เหรอประมาณนั้นคนก็มีตั้งสังเกตว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่คือคุณต้องหาวิธีการหาเงินนอกเหนือจากนี้นะอันนี้ก็เป็นการเล่าสู่ฟังนะในส่วนของวิตลิเขาก็เจอแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ข่าวต่อมาครับก็เป็นในส่วนของ Luna Classic เนาะในส่วนของ Luna Classic หรือ Terra นะครับที่เรารู้จักกันในรูปแบบเดิมนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของรูปแบบใหม่ก็เป็นคลาสสิกนะครับคว้าชุดเครื่องมือตรวจสอบความถูกต้องแบบสมบูรณ์นะก็เป็นข่าวดีที่ในส่วนของเครือข่าย Terra นะครับได้เติมนะครับชุดตรวจสอบความถูกต้องที่ใช้งานอยู่นะครับ ด้วยตัวตรวจสอบความถูกต้องที่ประมาณ130ตัวเนาะโดยผู้ตรวจสอบเครือข่ายและผู้มีอิทธิพลอย่างคุณแคลสซี่นะได้นะครับทำให้สิ่งที่เป็นที่รู้จักกันใน Twitter ก็คือเขาได้โพสใน Twitter เมื่อประมาณวันก่อนนี่แหละนะครับนับเป็นครั้งแรกนะครับที่เครือข่ายบรรลุเหตุการณ์สำคัญนับตั้งแต่ระบบนิเวศล่มสลายเมื่อครั้งก่อนเนาะตอนนี้ก็ชุดเครื่องมือตรวจสอบนี่เสร็จสมบูรณ์ครับโปรแกรมการตรวจสอบความถูกต้องของ Luna Classic เนี่ยครับที่ยังใช้งานอยู่นะครับจะมีการแข่งขันสูงขึ้นนะครับตอนนี้ครับผู้ตรวจสอบนะครับในส่วนของ Luna Classic เนี่ยก็มีนะครับ การเดิมพันมากขึ้นเนาะก็คนที่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงก็จะเป็นในส่วนของ Luna Classic มากขึ้นเนาะก็จะ คือเป็นคนที่สามารถที่จะลงประชามติในเรื่องของต่างๆได้เนาะก็พยายามที่จะเอาตัวเองออกมาจากในส่วนของ Terra นะครับ Form Lab เนาะเพื่อที่จะให้ Terra Form Lab เนี่ยมีเสียงค่อนข้างที่จะน้อยและในส่วนของ Luna Classic มีเสียงค่อนข้างที่จะมากเพื่อที่จะออกนะครับ จะห่างจากโดควอนมากขึ้นเพราะว่าโดควอนเขาจะคาบเกี่ยวในส่วนของ 2.0 แล้วก็ส่วนของ Luna Form Lab อยู่พอสมควรถูกไหม Luna Classic พยายามที่จะเอาตัวเองออกมาเป็นเอกเทศเพื่อที่จะไม่ให้ผลกระทบต่างๆในส่วนของคดีของโดควอนหรือในส่วนของ ustc อะไรพวกนี้เข้ามากระทบในส่วนของ Luna Classic เนาะอันนี้ก็ต้องบอกว่าขอให้เขาพยายามกันต่อไปเนาะซึ่งยังมีหลายๆคนนะที่ยังเชื่อว่าในส่วนของ Luna Classic เนี่ยเป็นของโดควอนอยู่บางคนก็เหมือนไม่เชื่อแล้วเพราะว่าเขาก็ประกาศมาไว้แล้วว่าโดควอนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยอาจจะมีส่วนในส่วนของทางอ้อมเนาะที่ไปคาบเกี่ยวกันในส่วนของ Terraform Lab เนาะแต่ว่ามันก็เป็นในส่วนน้อยนะครับเพราะเขาพยายามที่จะเอาตัวเองออกมาอยู่แล้วนะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบกับ Luna Classic ต่อไปเนาะอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจแล้วพัฒนาต่อไปนะเพื่อที่จะไม่ให้ในส่วนของ Luna Classic เนี่ยไปถูกเชื่อมโยงกับในส่วนของคุณแดเนียลเชนเนาะแล้วก็ในส่วนของ โดควอนเนาะซึ่งคุณแดเนียลเชนก็ถูกนะครับยึดทรัพย์ไปประมาณ100กว่า140กว่า ล้านเหรียญเนาะก็เพื่อเป็นการที่จะ จูบโยงนะครับจูบโยงที่ Luna Classic เนี่ยพุ่งกลับขึ้นมาถูกไหมเมื่อประมาณ ก่อนหน้านี้นะครับที่มันขยับตัวกลับขึ้นมาแต่ก็มีข่าวนี้ออกมากลบ Luna Classic ไว้อีกนะเพื่อที่จะไม่ให้มันขยับเกินไปซึ่งบอกเลยครับว่าทันทีที่มีการขยับของ Luna Classic ขึ้นไปประมาณ10% ขึ้นไปเนี่ยคือจะมีข่าวพวกนี้เขามากลบตลอดเลยนะก็ต้องรอดูต่อไปครับว่า Luna Classic จะผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ไหมให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ข่าวต่อมาครับก็ยังเป็นข่าวที่ผมค่อนข้างพยายามเตือนอยู่พอสมควรสำหรับใครนะครับที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ในส่วนของ Terra Rebels นะออกมาเตือนนักลงทุนของ Luna Classic เกี่ยวกับโทเค็นหลอกลวงเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้มีทวิตออกมานะครับว่า มีโทเค็นหลอกลวงออกมามากมายเป็น Luna โอ้โหตอนสมัยที่ Luna ออกมาถล่มสลายใหม่ๆและตอนนี้ถึงแม้จะคนเหล่านี้นะครับที่จะพยายามที่จะโกงนะครับเงินของนักลงทุนออกไปเพื่ออ้างอิงถึงในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญลูกเหรียญเครือข่ายอะไรพวกนี้บอกจะตั้งชื่อเป็น สมมตินะครับเป็น Luna Luna 2.8 Luna 2.3 หรือ Luna Classic A B C อะไรแล้วแต่เนาะมันจะมีคนเหล่านี้ออกมาขึ้นมาแล้วก็บางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้อาจจะเป็นใช้ชื่อในส่วนของ Terra Rebels Terra Classic หรืออะไรพวกนี้แล้วก็ออกเหรียญใหม่ขึ้นมาเพื่อให้คนเข้าใจผิดนะครับหรือบางครั้งอาจจะใช้โลโก้นะออกมานะซึ่งในส่วนของ Luna Classic เขาก็ Terra Rebels เนี่ยเขาได้ออกมาเตือนนักลงทุนว่ามันมีโทเค็นอันนี้ออกมาและพยายามอย่าเข้าใจผิดอย่าพยายามเข้าไปเชื่อและพยายามอย่าลงทุนนะในส่วนของ ก็จะมีในส่วนของเหรียญที่มีชื่อว่าหรือว่าเครือข่ายที่มีชื่อว่า Interchain นะในส่วนของ IDC ลอยขึ้นมาอยู่รอบๆจักรวาลของ Luna Classic เนาะเพื่อที่จะเป็นการหลอกลวงคนให้เขาไปลงทุนเนาะอันนี้ก็ต้องคอยระวังนะครับว่าไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรานั่นเองเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมเคยเตือนไปครับว่าสิ่งที่เราจะมั่นใจได้นะครับก็คือในส่วนของ อีลอน มัสก์ที่เขาพยายามทำอยู่ในส่วนของคือการตรวจสอบครับว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของบัญชีนั้นจริงๆนะก็คือการยืนยันตัวตนในส่วนของTwitter Blue นะก็อันนั้นก็ค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้เนาะหรือไม่นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปในส่วนของ Coin Market Cap ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของลิงก์นะที่เป็นในส่วนของสัญญาเนาะกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Twitter แปะอยู่อะไรอย่างนี้กดผ่านตรงนั้นก็ได้มันก็จะลิงก์มาในส่วนของเครือข่ายหรือว่าเป็นช่องทางของ Twitter ที่มันเป็นเจ้าของนะครับในส่วนของเครือข่ายนั้นจริงๆอย่างเช่นเรากดเข้าไปในส่วนของ Ethereum ถูกไหมครับ Vitalik Buterin อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นของ Binance อะไรเงี้ยมันจะมีส่วนของ Twitter แล้วกดเข้าตรงนั้นมันก็จะลิงก์เข้ามาในส่วนของที่เป็นBinance อะไรจริงๆอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องคอยระวังเพราะว่าเหรียญพวกนี้มันค่อนข้างที่จะมีมูลค่าที่ต่ำถูกไหมคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวมันก็พุ่งมันจะพุ่งยาวๆเดี๋ยวศูนย์ก็ลบหายไปสัก5ตัว6ตัวอะไรเงี้ยก็คิดว่าจะเป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายแล้วศูนย์ไม่ขยับครับนับเงินแล้วก็หนีไป นะครับอ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแค่การบอกกล่าวข่าวสารในเรื่องของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย